มาถึงเรื่องราวเรื่องแรกแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะวันนี้ถ้ามุมกล้องแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะมันเป็นอุปกรณ์ mobile นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ เหมือนตอนที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ มาเรื่องแรกกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะหลังจากที่แกออกมา พูดเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาครับกับประเทศไทยเช่นกันนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยติด1ใน10ครับล่าสุดนะจากข้อมูลศูนย์วิจัยของกสิกรไทยนะครับ พบว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับไทยเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับ10จากเดิมเนี่ยเป็นอันดับที่12ของประเทศที่ เกินดุลการค้าของสหรัฐมากที่สุดในโลกนะโดยมีมูลค่าเกินดุลอยู่ที่ประมาณ 41,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ประเทศจีนเนี่ยเป็น อันดับหนึ่งนะครับด้วยมูลค่า เกินดุลถึง 270,000 ล้านดอลลาร์นะครับตามด้วยเม็กซิโกอยู่ที่ 157,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็เวียดนามอยู่ที่ 113,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งจีนแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยเขาเจอมาตรการเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเราดูนะ ตอนนี้ก็ต้องมาระแวดระวังแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเกิดการขึ้นเนี่ยจะทำยังไงจากสถานการณ์นี้นะครับทำให้ไทยจะต้องเตรียมตัวรับมือ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าที่อเมริกาเองเนี่ย ต้องการดึงกลับไปผลิตที่ประเทศตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้เขาอยากจะให้ American Great Again เวอร์ชัน2ใช่ไหมก็ต้องการให้ โรงงานหรืออุตสาหกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศมากๆเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เคยผลิตได้ในอเมริกาเนี่ยเขาจะผลิตเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยานยนต์คอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะโดยอาจจะต้องพิจารณาว่าถ้าเกิด เราเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันดิบเคมีภัณฑ์ก๊าซธรรมชาติหรือว่าเครื่องบินเล็กถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวสาลีเนี่ยเพื่อลดความตึงเครียดเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับว่า รัฐบาลไทยจะสามารถเจรจาได้ผลมากน้อยเพียงไหนนะแต่ว่าถ้าไทยถูกขึ้นภาษีศุลกากรก็จะกระทบกับตัวของ GDP ครับราวๆ 0.5% จะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนตัวลงอีกนะอาจจะไปแตะที่ระดับ35บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐก็ ถ้ามองว่าเงินบาทอ่อนเนี่ยก็อาจจะกระทบ ค่อนข้างหนักเนาะเพราะว่าตอนนี้เรา34กว่าใช่ไหมถ้า35มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะเงินบาทยิ่งอ่อนลงไปเรื่อยๆแล้วก็คนส่งออกอาจจะมีความสุข เนาะเพราะว่าได้เงินบาทเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า นำเข้าก็จะลำบากมากๆนะเพราะว่าซื้อของแพงนั่นเองนะ โดยสินค้าที่ อเมริกาเองหรือสหรัฐเองเนี่ยยังผลิตไม่ได้นะครับหรือว่าไม่ได้เพิ่มการจ้างงานเนี่ยก็จะมีบางส่วนนะอย่างเช่นพวกยางล้อแล้วก็สิ่งทอนะครับที่อาจจะไม่ได้ถูกขึ้นภาษีแบบหนักๆทีนี้ก็ต้องมาดูกันครับเพราะว่าวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมอเมริกายังไม่เช้าเลยเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเพิ่งเช้าอเมริกายังไม่เช้านะก็ไม่รู้เลยว่าอาทิตย์นี้นะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีมาตรการอะไรออกมากับประเทศที่เกินดุลหรือเปล่านะอย่างไรก็ดีครับต้องพิจารณาความชัดเจนของมาตรการนี้ ในวันที่1เมษายนนะเพราะว่าเขามีการเลื่อนให้กับ <coughs> บางประเทศใช่ไหมเขาก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นเส้นตายที่หน่วยงาน ของอเมริกาเนี่ยน่าจะ จัดการแล้วก็หาแนวทางแก้ไขให้แล้วเสร็จทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูครับประเทศไทยอาจจะโดนไม่มากก็น้อยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับใครที่ <coughs> ทำธุรกิจนำเข้าก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าติดตามดูข้อมูลนี้กันหน่อยนะเพราะว่าค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็อันตรายพอสมควร